ตืด ตืด โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เนี่ย เยอะๆ ทั้งนั้นเลยครับ สุดยอดครับ กุ้งย่าง นี่สุกแล้วนะครับ ผัดเผ็ดไก่ ใส่ลูกโดด ครับ ไก่ แน่นอนเลย สวัสดีครับ วันนี้จะพามายามกุ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผม โอ้ นี่ โอ้ วันนี้ติดดี สุดยอดครับ นี่ เยอะเลย นี่ ลุ้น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  อันที่สี่ ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ปลากระจก กุ้งก็มีครับ ปลากระจกก็เยอะ ล้างก่อนครับ นี่ครับ วันนี้หมานแท้วะ ยังมืดอยู่เลยนะครับ พอมา นะโมมาแบบมืดๆ เลย ตืด ตืด โอ้โห โอ้โห เพียบเลยครับ เนี่ย เยอะๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็ เข้าดีมากเลยครับ พ่อนะโมเอาอาหารของ เหยื่อตกปลานะครับ พ่อนะโมไปตกปลามา ก็เลยเหลือก็เลยเอามาผสมกับ หัวอาหารปลาดุกเลยครับ เข้าดีครับ นี่เปิดไฟยามเลยครับเนี่ย ทำความสะอาดหลังมุ้งก่อนครับ ปื๊ด โอ้โห นี่ติดเยอะครับ นี่ โอ้ แตกสวดเลยครับ นี่ โอ้โห กุ้งครับ กุ้งเยอะเลย อึ๊บ อืด เฮ้ยหนาว กัด นี่ครับ ก็ได้อยู่ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ผักนี้ ปื๊ดปื๊ดโอ้โห นี่ครับ สุดยอด กุ้งใสสวยๆเลยเนี่ยดูนะ แน่นอน นี่ครับโอ้โห กุ้งใสสวยครับ แน่นอน อืดโอ้โหอันนี้ มาไงเนี่ย มาไงเนี่ยกุ้งเฮินน่ะ เห็นไหมครับ กุ้งครับ สุดยอด นี่ครับ กุ้ง ใสสวยๆเลย นี่ครับ โอ้เป็นก้อนเลย แน่นอน เยอะนะครับเยอะ เก็บหอยไปด้วยนะครับ หอยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ โอ้โห เข้าเยอะอยู่นะครับ หายหนาวเลยอย่างเงี้ย ถ้าติดอย่างนี้หายหนาวเลยครับ ติดเยอะมาก มายามปลานะครับจากตะข่ายกัน โอ้โหขึ้นตกใจหมด นึกว่าจระเข้มา โอ้โห ควันขึ้นเลยครับ ควันขึ้นหุยหุย นี่ครับควันขึ้นเลย กุ้งก็ติดเยอะแต่ละอัน โอ้จำ ดี หายใจออกเป็นควันเลย ปึ๊บ หลังสุดท้ายครับ ว้า หลังสุดท้ายติดหอยครับผม <laughs> กุ้งมีนิดนึง นี่ครับ หลังสุดท้าย หอยด้วย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปทำเมนู ปิ้งย่างครับ กุ้งฝอย <laughs> กุ้งทะเลมันแพงครับ กินกุ้งฝอยไปก่อน นี่6 โมงแล้วครับ 6 โมงเช้าแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว พ่อนะโมตื่นมาแต่ตี 5มานั่งคุยกันหน้าบ้านก่อนครับ ค่อยมายาม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ นี่ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ได้อยู่ ได้กินอยู่ครับ แต่วันนี้กุ้งไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่เหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ แต่ว่าโอเคอยู่นะครับ มันก็มีเล็กมั่งใหญ่มั่งครับ อ๋อ เราไปทำอาหารกันครับ ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย กำลังสั่งมุ้งมาเพิ่มอีกนะครับ ให้มันได้เยอะๆไปเลยวันนึง แล้วเอาพ่อนะโมเอาเกลือใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปปิ้งบนไฟ วันนี้ญาติพี่น้องกลับมาหมดแล้ว
น้ำมันไม่ไหลนะหนู
นี่ครับ กุ้งฝอยครับ เสียบไม้ย่าง <laughs> สองอัน โชว์เลยเนี่ย สองปิ้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปย่างกัน ตัดผม
ตัดผม เขาขอ
วันนี้พ่อนะโมก็ผัดเผ็ดไก่ก่อนนะครับ ไอ้แกงไก่ แต่ว่าไม่ได้ใส่ผักนะครับ เดี๋ยวใส่แค่ใบกะเพรากับใบโหระพาครับ นิดนึง ใส่ลงไปเลย พริกด้วย ใส่พริกสด นี่ครับ ลูกโดด เดี๋ยวพ่อนะโมจะปิ้งกุ้งด้วยนะครับ ย่างกุ้ง เผากุ้ง เห็นพ่อนะโมเตรียมมาแล้ว ย่างกุ้งครับ
เอาไข่เหรอ ถือให้มา จะไหม้แล้วนะคะ
เผาเลยครับ ไฟแรงๆ กุ้งนี้มันสุกง่าย
ขี้มูกออกแล้วเร็วๆ มาไว
สีส้มแล้ว แป๊บเดียว นี่
จะสุกแล้วนะคะ จะสุกแล้วนะคะ
ตาขาวแล้ว แป๊บเดียว กุ้งเสียบ <laughs> กุ้งเสียบไม้ลูกชิ้น
ได้ทานอะไรปะ
ฮะ
ได้ทานอะไรปะ
อะไรนะ
แล้วหน่อย
ย่าสองคันแล้ว
อันนี้เราแช่น้ำเกลือครับผม
ไหนย่าคันไหน
นี่สุกแล้วนะครับ ผัดเผ็ดไก่ ใส่ลูกโดด ไก่ แน่นอนเลย อร่อยนะครับ พ่อนะโมฝีมือทำกับข้าวอร่อยมาก อึ๊บ ชิมก่อน นี่ครับ โอเคนะครับ สุดยอดครับ กุ้งย่าง วันนี้กับข้าวเพียบเลยครับ หาจานมาลูก กับข้าวเช้าครับ นี่ครับ เอาจานมาใส่
ตามหมดเลย
จับไว้นะ
ตอนนี้เริ่มจะได้เจอมาแล้ว 22 ศพ เหลืออีกสองศพ ที่ว่าหมอ เออ ที่หมอ
นั่น เอา
หมอที่ว่าขึ้นมาได้แล้ว
เอา ถ้วยมาอีกถ้วย
ก็นั่นแหละตายแล้ว เขาลงไปช่วยคนเนี่ย เขาช่วย
มีต้มไก่ด้วยนะครับผม
ตายแล้ว ลงไปอีกแล้ว
พ่อหมกปรุงเองนะครับ รับรองอร่อย ใส่ใบหม่อนด้วย
มีลายสักยันต์ก็ให้ญาติไปยืนยัน รับเต็ม ยันต์เต็มหลัง เออ รูปร่างหล่อหล่อ ไปช่วยคนอื่น
เรียบร้อย เมียผมล้มโต๊ะไปแล้ว <laughs> นี่ครับ มียอดไข่ด้วย นี่ มีไข่สองลูก
น้ำไหล
มีต้มไก่ครับผม
เป็นไร เป็นไร เขาไม่ปวดหรือว่า
เมื่อวานนี้ก็ว่าไม่ปวดไปปิด
วันนี้
ก็ปิดอีกแล้วนะเนี่ยวันนี้
นำเสนอเมนู ผัดเผ็ดไก่ ต้มไก่ แล้วก็กุ้งพนมเปญ โอ้ ไม่ใช่ ย่างกุ้ง โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพ่อนะโมขอตัวกินข้าวก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พ่อนะโมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อนะโมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ